อะไรกันอีกแล้ว หนังสติ๊กยิงท้องปลอม
จ๋า จ๋าเป็นไรอะจ๊ะ
จ๋าเป็นคนร้าย
จับก้นตัวเองทำไมอะ ก็เป็นไรหรือเปล่า
พอดีว่า เมื่อกี้ค่ะ เมื่อกี้มีคนเดินผ่านหนู แล้วมันก็จับก้นหนูค่ะพี่ชู
ฮะ จับก้น น้อย ถ้ามึงกล้าจับก้นแฟนกูวะ ฮะ อยู่ไหน
นี่ไง
อยู่ไหนวะ ฮะ ตกใจอะไร อ๋อ นี่อย่าบอกนะว่ามึงเป็นคนจับก้นแฟนกูอะฮะ จะเอาเหรอ เอาเหรอ ไม่ แน่ นึกว่าจะแน่ จ๋า จับอะไรหรือเปล่าจ๊ะ จ๋า เจ็บก้นตรงไหนหรือเปล่า ก้นช้ำไหม พี่ขอดูหน่อยสิ
ไม่เป็นไรแล้วค่ะ ขอบคุณมากนะคะพี่ชู เราไปกันเถอะค่ะ
จ๋าแน่ใจนะ คือว่าพี่ไม่อยากให้ก้นสวยๆของจ๋าต้องไปเจออะไรอะจ๊ะ ชอบก้นแบบเนี้ย
แน่ใจค่ะ ไป
โอ้ย
เงินเยอะมาก ดูท่าจะหลอกง่ายซะด้วย เสร็จฉันเลย
โอ้โห มีผู้หญิงที่ก้นใหญ่ขนาดนี้ด้วยเหรอวะ มันโดนใจ โดนใจ โอ๊ย โอ๊ย ขอโทษครับ
ขอโทษค่ะ
คุณเจ็บตรงไหนไหมครับ
ไม่เป็นไรเลยค่ะ
ใจพอดี ใจพอดี
นี่ไง ฉันบอกแล้วว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะ มันซ่อนเงินไว้ที่ก้น
แบบเนี้ย เราก็มีเงินหนีไปต่างประเทศได้เลยสิ
เมื่อกี้อะฉันยิงผิดข้างไปนิดนึงอะพี่
ไม่เป็นไร
ตอนต่อไปจะเป็นยังไง ไปดูกันเลย